กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีมีนครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวจุลธนุหรือดาววาสนา ซึ่งช่วงนี้ดาวยังคงสถิตครองตำแหน่งราชาโชคนะครับ อยู่ที่เรือนการเงินตัวเองนะครับ วาสนาดีแน่นอนครับ เจ้าลัคนาราศีมีน เนี่ยอย่างก็มีคนสนับสนุนมีคนนิยมมีคนช่วยเหลือนะครับ และสถิตอยู่ที่เรือนการเงินหมายถึงว่า จะยิบจับอย่างก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับเนี่ยดีนะครับสตังค์มาแน่นอนครับ ดีอยู่แล้วนะครับ ดาวส่งเสริมนะครับดวงเปิดแล้วนะครับ อยู่ที่คุณอย่างเดียวครับ จะ เริ่มยิบจับเมื่อใดก็แค่นั้นครับ ถ้าเนี่ยเต็มที่มีโอกาสได้สตังค์เป็นกลุ่มเป็นก้อนแน่นอนนะครับ เพราะว่า ดาววาสนาตัวนี้นะครับ เปิดแล้วนะครับ พระศุกร์ครับดาวจุลมรณะนะมาสถิตอยู่ที่เรือนอริ เป็นข้อหมายในทางที่ดีนะครับ หมายถึงตลอดเดือนนี้นะจะยิบจับอะไรอย่างกะเนี่ยได้เลยนะครับ ความมรณะได้ไปอยู่กับอริศัตรูอยู่แล้ว คุณจะมีดวงที่ดีนะครับเป็นดวงไพรีพินาศ ใครทำมาค้าขายก็มีโอกาสค้าขายดีมีกำไรแน่นอนครับ จะเป็นดวงแห่งการแข่งขันดวงแห่งการชนะครับ มีแต่ โจกดวงตั้งการแข่งขันจะดูอยู่กับคุณนะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรถ้ามีการประเมินประกวดหรือว่าประมูลอะไรอย่างกระจัง คุณจะมีโอกาสสูงที่จะได้รับเลือกนะครับเป็นผู้ชนะครับ ดวงแห่งผู้ชนะ ทั้งนี้ครับดาวพระเกตนะครับ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยดาวบุญเนี่ยยังมาสถิตอยู่ที่เรือนอริด้วยนะครับ เป็นข้อหมายในทางที่ดีนะว่า อุปสรรคอย่างต่างๆเนี่ยคุณจะผ่านไปได้นะครับ มีความแคล้วคลาดมีความปลอดภัย มีความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับ และช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระเกตย้ายราศีแล้วนะครับ มาอยู่ที่เรือนพุทธะ จะส่งเสริมให้เจ้าลัคนาราศีมีนนะมีกำลังตีดีนะครับกำลังกายกำลังใจดีครับ มีความคิด ริเริ่มดีครับ มีคำคิดดีจะยิบชับอะไรอย่างกะเนี่ยได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องของโจกดวงตะด้านความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆนะครับ ท่านใดปรารถนาจะมีมีลูกก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่าดาวส่งเสริมคุณนะตลอดสองเดือนนะครับ ท่านใดปรารถนาดีก็จะมีโอกาสได้รับความสมดังปรารถนานั่นนะครับ ตอนนี้ดาวพระพุธครับเจริญพันธุ ช่วงนี้วันที่สี่ถึงสองครับมาอยู่ที่เรือนพุทธะก็เช่นกันนะครับ คุณจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับลักทรัพย์นะครับ หรือว่าดวงวาสนาของคุณเนี่ยได้รับการส่งเสริมจากบุตรหลาน หรือว่า ใครที่มีลูกนะจะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยนะครับ เรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินก็ยังเป็นของคุณนะครับ ใครที่ทำงานธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ก็ญาติดีอย่างแน่นอนนะครับญาติดีเลยนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีมีนครับมีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่ ซึ่งตลอดเดือนนี้นะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือน กระดุมพระนะครับเรื่องการเงินนะครับเป็นดวงราชโชคด้วยสถิตอยู่ที่เรือนเดียวกับดาววาสนานะครับเป็นดาวเดียวกันส่งเสริมให้ ชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนวาสนาดีเรื่องของการทำมาหาเงินเรื่องของการงานด้วยนะครับสัมพันธ์กันดีชัดเจนว่าอยากการงานให้เต็มที่นะครับใครทำงานบริษัทองค์กร รายได้การหารายได้หรือว่าการทำมาหาเงินการงานโดยรวมก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับความก้าวหน้าหรือความสำเร็จก็ยังเป็นของคุณนะเพราะว่าดาว เจ้าเรือนวาสนากับการงานน่ะยังคงครองตำแหน่งราชโชคนะจะเนี่ยอย่างก็มีคนนิยมมีคนพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนไผ่ที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าจะทำมาค้าขายก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับการ ค้าขายสินค้าเดิมธุรกิจเดิมมีโอกาสเพิ่มรายได้เสริมนะจากงาน หรือว่าสินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่ก็ยากได้เลยนะครับลูกค้าพร้อมสนับสนุนพร้อมช่วยเหลือคุณอย่างดีแน่นอนครับ แล้วก็ดาวเจริญสุภานะครับ ดาวพระอังคารครับเรื่องของหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้มาสถิตอยู่เตือนอริครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเป็นการสื่อสารกับคนอายุนักกว่านะครับหรือว่าหัวหน้าเจ้านายนะครับโดยเฉพาะที่เป็นเพศชายครับอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับมีปัญหาได้ต้องพยายามคุยกันให้ดีถ้าเป็นการเสนองานก็ต้องเตรียมให้ดีนะครับเรื่องของ ข้อมูลให้ดีแล้วก็ตัวตาให้ดีนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์แห่งกรรมดาวจุลสัตชาติก็ยังไม่อยู่ที่เรือนอริ ก็หมายถึงว่าเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับหนังสือสัญญาแล้วก็เป็นดาวพระศุกร์เนี่ยหมายถึงเรื่องของตัวเลขหรือว่าสตังค์ด้วยนะครับถ้าเป็นการเสนองานที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวเลขตัวตาให้ดีนะพยายามทำงานเป็นกลุ่มทีมไว้นะครับจะได้บ่ประมาทจะได้ ผ่านไปได้นะครับงานบริษัทองค์กรนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีมีนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับ การที่เป็นดาวเจริญสุภาพอยู่ที่เรือนอริชนี่ก็ขอให้เจ้าลัคนาราศีมีนครับใครทำมาค้าขาย ก็ต้องดูแลเรื่องของเอาใจใส่นะครับลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำให้ดีครับ พยายามหักฐานรักษาฐานลูกค้าให้ดีก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือไม่เข้าใจหรือว่าถ้าเป็นการค้าขายเนี่ยพยายามแนะนำให้ จัดโปรโมชั่นนะครับในช่วงตลอดเดือนนี้ครับจะได้ส่งเสริมการขายนะครับ ท่านี้ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวจุลสชาติยุทธนริก็ขอให้เจ้าลัคนาราศีมีนที่ทำมาค้าขายนะครับดูเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาให้ดีนะครับในการเจรจาการค้าขายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหญ่นะครับมีโอกาสผิดพลาดได้ทั้งนี้พระศุกร์เป็นเรื่องของตัวเลขสตังค์ครับก็ดูแลให้ดีนะครับตัวตั้งให้ดีมีอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ท่านี้ทุกท่านด้วยด้วยนะครับ ที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกรรมออนไลน์ทางด้านการเงินนะครับก็ดูแลให้ดีครับอาจจะต้องตรวจสอบตัวทานให้ดีครับเรื่องของเลขบัญชีหรือว่าจำนวนสตังค์นะครับจะได้บ่ประมาทจะได้ ดำเนินชีวิตได้ปกติสุขนะครับ ท่านี้ช่วงในเดือนนี้มีดาวพระจันทร์ครับจรพุทธะมีช่วงที่อ่อนกำลังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นช่วงครับ ช่วงวันที่สามถึงสองครับมาอยู่ที่เดือนอรินะถ้าเป็นการทำมาค้าขายนะครับก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของลูกค้ารายใหม่ลูกค้าประจำให้ดีนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆด้วยนะครับถ้าเป็นการเสนอขายพยายามเอาใจใส่ลูกค้าให้ดีนะครับแรมช่วงครับชื่อช่วงวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะครับช่วงนี้อาจจะสื่อสารกับลูกค้าผิดพลาดได้นะครับต้องเอาใจใส่แล้วก็ เตรียมการให้ดีนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเรื่องของการงานดีแน่นอนครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาหรือว่าตัวเลขสตางค์ให้ดีแค่นั้นแหละครับในตลอดเดือนนี้นะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นสตางค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมีนครับมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ เรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ แปลว่าการเงินอาจจะมีบททดสอบมีอุปสรรคอยู่นะครับในการทำมาหารายได้เนี่ย ใครที่ทำงานประจำงานบริษัทโดยรวมการเงินปกติดีนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับ เรื่องของการใช้ชีวิตมันมีรายจ่ายแฝงตามมานะครับแต่ทั้งนี้ไม่ต้องกังวลครับก็แค่วางแผน รายรับรายจ่ายบัญชีลงหน้าให้ดีนะครับก็มีโอกาสสตังค์บริหารจัดการได้นะครับ ทั้งนี้ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็หมายถึงว่าการทำมาหารายได้อาจจะไม่ได้ ดีแบบอย่างเดือนก่อนๆนะครับคือการทำมาหารายได้การค้าขายนั้นอาจจะดีและดีขึ้นด้วยนะครับเพียงแต่รายจ่ายมันหนักขึ้นต้นทุนสินค้ามันหนักขึ้นต้นทุนบริการที่มันหนักขึ้นนะครับ ก็ต้องวางแผนแล้วก็ดู ควบคุมบัญชีให้ดีนะครับมีโอกาสผิดพลาดทางด้านการเงินได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องกังวลครับเขาหูดวงก่อนเขาจะได้วางแผนล่วงหน้าไว้นะครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนเป็นดาวแห่งการเงินโดยตรงสำหรับครองนะครับช่วงนี้การสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ ก็คือรายจ่ายมีรายจ่ายแฝงครับ รายจ่ายเกี่ยวกับ การกินการใช้ที่มันหนักขึ้นบางท่านก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับก็ต้องดูแลให้ดีเนาะเรื่องของดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของการกินการดื่มนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีใจจ่ายแต่พอสมควรนะครับระมัดระวังเรื่องของเครื่องดื่มของเมาด้วยนะครับต้องลดก็ได้นะครับท่านใดดี รับประทานอาหารโดยรวมอยู่แล้วก็หมายถึงว่าต้องระวังเรื่องของ สุขภาพจากอาหารนะครับการกินของมันการ กินของหวานลงไปจะบดีนะครับต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวก็ต้องเซฟร่างกายรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาสตังค์ไว้ตัวนะครับ การเงินการหารายได้ก็ยังคงปกติดีต้องขยันในการทำมาหารายได้นะครับ เรื่องของรายจ่ายก็วางแผนให้ดีนะครับก็มีโอกาสที่สตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมีน ต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเบ็ดสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีมีนครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับเดือนนี้ย้ายราศีอยู่สองเตี้ยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่ครับช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้ว ความฮักดีอย่างแน่นอนครับอยู่เรือนพันธุว่าเป็นเกษตราธิบดีเป็นห้องว่า องค์เกณฑ์ด้วยนะครับความฮักดีครับ สนับสนุนช่วยเหลือกันดีนะครับดวงส่งเสริมการเรื่องของการทำมาหาเงินการทำมาหารายได้ และก็การใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยส่งเสริมความสุขในครอบครัวดีอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาช่วงวันที่ห้าถึงสองกรกฎาคมครับดาวพระพุธย้ายราศีนะครับ โยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพุทธะ ตำแหน่งก็ยังถึงลัคนาอยู่นะครับความฮักก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับ และยังหมายถึงว่าความฮักสนับสนุนกันเรื่องของ การมีไฟนะครับในการจะ เนี่ยมุ่งมั่นทุ่มเทในการเนี่ยการย่างงานตัวนะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีเป็นความฮักที่ สนับสนุนช่วยเหลือกันหรือว่าความฮักที่เอาใจใส่กันดีนะครับเหมือนเรื่องของหนุ่มบ่าวสาวจีนะครับมันรู้สึกว่า ตื่นตัวกันนะก็ ส่งเสริมเรื่องของการทำงานด้วยกันนะครับ ต่อมาช่วงที่สามกรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะแต่เป็นความหมายในทางที่ดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวเนี่ยเข้มแข็งเป็นอุจจวิราชมหาจักรและราชโชคครับ ความฮักโดยรวมในช่วง สามกรกฎาคมจนถึงกันยายนเลยนะครับความฮักจะดีจังนะครับก็คือจะมีเรื่องของ อุปสรรคหรือว่าอย่างต่างๆมาทดสอบในเรื่องของของความฮักนะมันสร้างยากฮือฮักกันนักขึ้นหรือว่าช่วยเหลือกันดีอย่าง จันนะครับส่งเสริมเรื่องของการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันให้กันและกันส่งเสริมเรื่องของของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานไปด้วยกันนะครับ เก็บหอมรอมริบการ ส่งเสริมกันเรื่องของการมีบ้านมีตีดินได้ด้วยนะครับถือว่าความฮักโดยรวม ดีจันนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีมีนทันทียังโสดครับดูที่ดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์อ่อนกำลังครับเพราะว่ามาสถิตอยู่เตือนอริ ก็แนะนำว่าพยายามฮักตัวเก่าไว้จะดีกว่านะครับถ้ามีคนเข้ามา อู้คุยหรือว่าจีบคุณในช่วงนี้ก็ต้อง อู้คุยกันยาวๆหน่อยนะดูใจกันยาวๆครับบางครั้งจะความเห็นบ่ใครตรงกันนะครับหรือว่ามาบางครั้งก็มาในรูปแบบของ การจวนการลงทุนนะหรือว่าการถูกหลอกถูกโกงสตังค์กันได้ด้วยนะครับต้องเตือนตัวเก่าไว้ด้วยนะครับควรฮักตัวเก่าให้นะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามหยาดครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวช่วงพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่รับจากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ แบ่งเป็นช่วงนะครับช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่ เรือนสุภะนะครับตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิดกับช่วงนี้ เป็นไปได้ก็พยายามลดเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดีนะเพราะว่าดาวอ่อนกำลังครับแต่ถ้าจะได้ชอบก็ดูที่ เลขเกี่ยวกับ ป้อครับเลขเกี่ยวกับบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ปอใจที่คุณเคารพนับถือนะครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของเปิ้ลนะครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงวันที่สิบหกนะครับก็คือสิบหกกรกฎาคมนะครับ ดาวพระจันทร์ย้ายราศีโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับตำแหน่งเข้มแข็งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ ช่วงนี้เลขน้ำโจกหรือเลขเสริมดวงคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับบ้านนะครับเลขทะเบียนบ้านนะครับ หรือเลขเกี่ยวกับรถเลขทะเบียนรถของคุณหรือเลขสี่ครับ ส่วนดาวเตือนคุณทางด้านโชควาสนานะครับในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ ดาวเด่นดาวพระพุธ ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ และช่วงกลางเดือนครับสิบหกกรกฎาคมครับดาวเด่นดาวพระจันทร์หรือเลขสองครับ ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ